รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบกันวันอาทิตย์ค่ะวันนี้คุณดำรงพุตานหายไปนะคะไม่ค่อยสบายตอนนี้ต้องให้กำลังใจให้สุขภาพแข็งแรงเลยปล่อยดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์มาดำเนินรายการเพียงลำพังวันนี้มาคนเดียวก็เลยเลือกสถานที่ที่จะมานั่งคุยกันเป็นสถานที่เล็กๆพื้นที่โดยรวมของพื้นที่ที่จะนั่งคุยกันประมาณสักยี่สิบตารางวาเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าพื้นที่เล็กขนาดนี้สามารถสร้างเป็นโรงแรมขึ้นมาได้เป็นแนวบูติกที่หลายๆคนกำลังนิยมชื่นชอบไปพักกันบ้างหรือว่าไปจัดสร้างกันบ้างนะคะการสร้างโรงแรมบูติกเล็กๆแห่งนี้อยู่กลางใจกลางเมืองนี่เลยค่ะอยู่ที่ซอยสามเสนห้าใกล้ๆกับบางลำพูนะคะชื่อว่าสามเสน five Lodge นั่นเอง สามห้องนอนในพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวาสามารถจัดเป็นโรงแรมบูติกซึ่งสามารถนำไปลงนะคะรายละเอียดอยู่ในนิตยสารชั้นนำระดับโลกก็คือ National Geographic ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการลดการใช้พลังงานและความน่าสนใจในเรื่องของการตกแต่งโรงแรมแห่งนี้ด้วยน่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องราวที่สามเสน five Lodge แห่งนี้วันนี้จะพาไปพบพูดคุยกับคุณวรพันธ์คล้ำไพบูลย์นะคะเป็นเจ้าของสามเสน five Lodge แห่งนี้นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Super Green Studio ด้วยเดี๋ยวว่าในนี้จะเป็นยังไงมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวตามดิฉันเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์วรพันธ์คล้ำไพบูลย์แล้วนะคะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียก
ครับสวัสดีครับ
คุณขิงแล้วกันนะคะชื่อเล่นของอาจารย์วรพันธ์คือชื่อคุณขิงนะคะเข้ามาแล้วคือต้องบอกว่าบรรยากาศแตกต่างมากระหว่างหน้าบ้าน
ได้เลยครับ ครับ อือฮึ
หน้าโรงแรมจะเรียกไม่รู้เรียกบ้านหรือเรียกโรงแรมดีเพราะตอนแรกนี่ไม่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นป้ายเล็กๆเอ่อสามเสน
ใช่ ครับ อือฮึ
five Lodge เนี่ย
ครับ
ก็จะคิดว่าเป็นบ้านของคนเพราะว่าอยู่ในซอยวัด
ใช่ครับ วัดสามพระยาครับ
สามพระยา นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับเป็นบ้านชาวบ้านทั่วๆไปแต่ที่ดูแปลกแล้วก็โดดเด่นก็คือเห็นต้นไม้เต็มหน้าบ้านเลย
อืม ๆ ใช่ครับ
นะคะพอเข้ามาแล้วถึงจะเห็นว่าเฮ้ย โรงแรมอะแล้วคือแบบว่าคือยังไงอะคะคิดยังไงเพราะว่าเท่าที่ทราบพื้นที่เล็กมากเลยนะคะดูเล็กมากเลยแล้ว
ใช่ครับ ยี่สิบ ตารางวา
ยี่สิบตารางวาแล้วทำไมคุณขิงถึงคิดเอามาทำเป็นโรงแรมได้อะคะ
ครับ อืม คือแต่ก่อนตรงนี้นะครับเป็นโรงรถเก่า
อ๋อเป็นโรงรถค่ะ
นะครับ ครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยผมหาที่ทำออฟฟิศ เพราะว่าเราเป็นสถาปนิก
อ่าค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ทำออฟฟิศไปมาเนี่ยที่มันเหลือครับ
อ๋อทำยี่สิบตารางวายังเหลือที่เหรอคะ
<chuckles> ถูกครับยัง ยังเหลืออีกตั้ง
โอ้โฮ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าออฟฟิศเดี๋ยวนี้มันต้องการที่นิดเดียว
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ผมก็คิดว่าเออ
ค่ะค่ะ
เราทำโรงแรมดีกว่า เพราะว่าคือบ้านผมเนี่ยทำเกสต์เฮาส์มาก่อน
อ๋อ
เราก็มีพื้นฐาน แล้วตรงนี้ก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วย
ค่ะเพราะอยู่บางลำพูก็จะเป็นนักท่องเที่ยวประมาณ
ใช่ครับ
backpack ค่อนข้างเยอะเลยแล้วทำไมถึงต้องเป็นแนวบูติก
ใช่ ใช่ครับ อืม ๆ ๆ คือแนว Boutique เนี่ย มันเป็นที่พักที่ขายประสบการณ์ในการเข้าพัก
ที่ขายประสบการณ์ในการเข้าพัก
ใช่ ไม่เหมือนที่พักแบบเก่านะครับ แบบเก่าเขาเรียกขาย Lodging คือขายแอร์เย็น ที่นอนนุ่ม
เออ อ๋อ
อ่ามีตู้เย็น
อาๆค่ะ
แต่ว่า Boutique เนี่ยขายประสบการณ์ในการเข้าพัก มันแปลว่าเรา อ สามารถเอาเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่เนี่ยมาสร้างแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขายห้องแพง
อืม
ๆ ได้
อ๋อเหรอคะอย่างพอบอกขายห้องแพงๆห้องที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องนะคะ
ใช่ เรามี สาม ห้องครับ
สามห้องนอน
ใช่ครับ
สามห้องนอนแล้วราคา
ก็ พันสอง พันเจ็ด แล้วก็ สองพันสอง
ซึ่งถือว่าในย่านบางลำพูนี้ถือว่าแพงแล้วได้ราคาแล้ว
ถือว่าได้ราคาใช่ครับ ใช่ๆ
พันสองพัน
พันเจ็ดแล้วก็
พันเจ็ด
สองพันสอง
แล้วก็สองพันสองแตกต่างกันยังไงระหว่างราคาแต่ละห้องเนี่ยค่ะ
ครับ อะฮะคือเนื่องจากเราเป็นโรงรถเก่าเนี่ยนะครับ ดังนั้นการแบ่งห้องเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเลย
ค่ะ อา
นะครับห้องเล็กก็คือ เอ่อ ประมาณสัก หก ตารางเมตรแค่นั้นเอง
ค่ะโอ้โฮเล็กเนาะ
ก็ขายได้ได้ที่ พันสอง นะครับ
อ๋อ
ห้องกลางเนี่ยขนาดประมาณสัก สิบ สิบสอง ตารางเมตร
ค่ะ
ส่วนห้องใหญ่ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตร
อ๋อตามขนาดพื้นที่
แล้วก็ขนาดเตียงด้วย
ขนาดเตียงด้วยแต่ละห้องมีลักษณะคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดในการตกแต่งต่างกันไหมคะ
ครับ ก็สไตล์ตกแต่งต่างกันนะครับ
อะฮะ
อาจจะบางห้องก็เป็นสไตล์จีน
อ๋อ
บางห้องก็เป็นเหมือนห้องอยู่ในสวน เรียกว่าห้อง Courtyard บางห้องก็เล็ก
อ๋อ
ๆ เรียกว่าห้อง Lover ก็คือนอนเข้ามาปุ๊บต้องรักกันเลย
คือคือเล็กที่สุดนี่คือ Lover
<coughs> ใช่ครับ แต่จุดเด่นอย่างหนึ่งที่เรามีร่วมกันนะ
อ๋อ ค่ะ
คือเรา เราเนี่ยมีชื่อเรื่อง Green มานอนแล้วเย็นโดยไม่ต้องเปิดแอร์
เฮ้ยแต่เข้ามาแล้วเย็นมากเลยนะคะคือเย็นตั้งแต่หน้าบ้านเพราะเห็นต้นไม้เขียวแล้วเข้ามาแปลกใจมากเพราะว่าข้างนอกแดดร้อนมากเข้ามาปุ๊บเย็นทันทันตาโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแอร์ไม่ได้มีเครื่องปรับอากาศ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อะฮะ ใช่ครับ ที่เนี่ยเป็นที่เช่า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีสัญญา สาม ปี
ค่ะ
ดังนั้นในการลงทุนเนี่ยเราต้องพยายามให้มันเหลือคืนทุนภายใน หนึ่ง ปี
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ถูกไหมครับเราจะได้เหลือเวลา สอง ปีเก็บตังค์
ค่ะๆอาถูกใช่ๆ
ถ้าเราคืนทุนปีที่ สอง เท่ากับเราขาดทุนแล้ว ดังนั้นจุดขายที่เราเลือกเนี่ย นอกจากว่ามันในแง่ Marketing มันดีแล้วเนี่ย มันต้องลด cost ให้เราด้วย
อ๋อ
ผมก็เลยเลือกคอนเซปต์ประหยัดพลังงาน
อ๋อ
นะครับ ทำให้ล็อบบีเนี่ยเราไม่ต้องมีแอร์
นี่คือล็อบบี้นะคะ
ล็อบบีแหละครับ <chuckles>
ที่นั่งอยู่นี่คือล็อบบี้แล้วก็คือออฟฟิศของ
ใช่ครับ ของผมด้วย
คุณขิงด้วยนะคะที่บอกว่าใช้ประมาณ
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ
ก็เป็นห้องพักใช่
โรงแรมเป็นห้องพักหมดเลย
ใช่ครับ
ต้องถามว่า ทำไมคือคือคือมาสร้างโรงแรมตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
แล้วเป้าหมายหลักของเราคือตั้งใจจะให้เป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นโรงแรมอันไหนเป็นเป็นเป้าหมายหลักมากกว่ากัน
จริง ๆ การเป็นโรงแรมเนี่ยมัน มันสร้างรายได้ดีกว่า
แล้วขายยังไงอะคะมันอยู่ในซอกในหลืบอยู่ในซอยอย่างเงี้ยขายยังไงอะคะ
อืม คือเว เวลาเราทำโรงแรมเล็กเนี่ยครับ วิธีที่เราทำก็คือเรารับเฉพาะ Booking Guest
อ๋ออ๋อต้องจองล่วงหน้ากันมาค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเราสามารถจะ manage เวลาได้
อ๋อ
นะครับ ผมผมก็สามารถทำ สอง อาชีพไปพร้อม ๆ กันได้
แล้วการตกแต่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เมื่อกี้คุณขิงพูดเล่าค้างไว้เนี่ยมันมันสะท้อนความเป็นบางลำพูไหมสะท้อนประสบการณ์อะไรตรงนี้ไหมคะ
โอ้แน่นอนเลยครับ แน่นอนเลยครับ คือเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาพักที่ไหนเนี่ย เขาก็อยากจะรู้สึกเหมือนนอนที่นั่น
อ๋อ
ใช่ไหมครับ วังเวลาที่นักท่องเที่ยวบ่นมากคือว่า โรงแรม standard เนี่ย เวลาไม่ว่าอยู่เมืองไหนก็ตาม ไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน เพราะมันเหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็ตกแต่งเหมือนกัน พนักงานก็พูดเหมือนกันอาหารเหมือนกัน
เออก็จริงนะใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เมนูเดียวกัน ดังนั้นเขาอยากจะมานอนเนี่ย พอตื่นปุ๊บ รู้ว่า เฮ้ย เราอยู่ที่ไหน กินอาหารอะไร
อะฮะอ๋อมีอาหารให้ด้วย
อืม ใช่ครับ อาหารเช้า
ไม่เห็นไม่ดูดูแล้วยังไม่เห็นครัวเดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนว่ามีครัวมี
<chuckles> อ๋อ อาหารเช้านี่
ห้องอาหารอะไรหรือเปล่า
ครัวเราเยี่ยมมากครับ ครัวเราอยู่ทั้งตลาดบางลำพูเป็นครัวเลย
<chuckles> เออนะ
นะครับ
เออพอดูแล้วก็ดูไม่ไม่ดูน่าจะมีครัวไปซุกอยู่ไหนได้เพราะว่าก็ใช้พื้นที่เต็มหมดเลยใช่ไหมคะอา
<chuckles> ใช่ ใช่ครับ คือประเด็นมันคือว่าเราต้องลด cost เยอะที่สุด แล้วก็กระจายรายได้ มองคนรอบ ๆ เป็น partner
อ๋อ
อะไร อะไรเอ่อ ให้จ้างเขาได้ก็จ้างนะครับ เพื่อเป็นการลด cost เราด้วย
ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารเช้าก็คืออาหารอยู่ที่อยู่ในตลาดบางลำพูซึ่งเราก็ไปจัดซื้อหาเตรียมมาให้กับแขกเรารับประทานตอนเช้า
ใช่ ใช่ แล้วบางลำพูนี่แต่ละเจ้า คือแบบสุดยอดทั้งนั้น เพราะอยู่กันจนแก่เลย
อาใช่ๆนะมีตำนานกันมานะขนกขนมอาหงอาหารเพราะฉะนั้นอาหารเช้าก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ
เรื่อยๆโอ้นี่แขกก็ไม่เบื่อ
ใช่ ใช่ครับ
เขามาแล้วเขามาทำอะไรคะมาพักแล้วก็หลักคือออกไปเที่ยวข้างนอกหรือว่ามันมีมาใช้เวลาอยู่ในนี้อันไหนมากกว่ากัน
อือฮึ อืม ๆ อ่าแขกที่อยู่ในย่าน คัลเชอร์ ส่วนมากก็จะมาแล้วก็ไปชื่นชม คัลเชอร์ ไม่ว่าจะเป็นวัด วัง หรือธรรมชาติ
อ๋อเออก็เป็นแหล่งเหมือนกับแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สร้างโรงแรมให้มันกลมกลืนกับแหล่งเรียนรู้
ใช่ครับ
ตรงนี้ไปด้วย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วมีเปิดสอนเดี๋ยวพักครู่หนึ่งดีกว่า
ครับ
ฟังไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะนึกภาพยังไม่ค่อยออกเหมือนดิฉันว่าตอนแรกฟังข้อมูลจากทีมงานมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมาโรงแรมนี้นะยี่สิบตารางวาจะไปทำยังไงลงยี่สิบตารางวาแล้วบอกว่าโอ้สร้างสไตล์นู้นสไตล์นี้มีคนมาพักตลอดทั้งปีลง
อือฮึ
National Geographic เลยด้วยเนี่ยนะคะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปชมบรรยากาศแต่ละห้องแต่ละห้องว่าเขาตกแต่งยังไงวิธีคิดของอาจารย์ขิงเนี่ยนะคะสถาปัตยสถาปนิกชื่อดังของคนเมืองไทยซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการออกแบบโรงแรมสไตล์บูติกแบบนี้เนี่ยเขาคิดอะไรทำอะไรแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์กันต่อค่ะ
ใช่ครับ อือฮึ ครับ และการตกแต่งห้องนี้ก็จะเป็นโทนแดงกับทอง มันก็จะช่วยให้ห้องเนี่ยดูสว่าง ดูแบบมีราคาขึ้นมา
ดูอลังการสมกับราคาเย็นเข้ามาแล้วเย็นเลยคือไม่ไม่ต้องนึกถึงแอร์เลยนะคะเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ